สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนเรื่องบรรยากาศนี่ประมาณเจ็ดโมง ห้าสิบห้านาทีพี่น้องห้าสิบห้านาทีมื้อนี้ก็สิลงเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องกำลังย่างลงไหนาไปกับหมา นางกล้วยนางโปโล ย่างลงทุ่งพี่น้องไปเกี่ยวพุ มียายจิกกับยายอัน เกี่ยวนำกันสามคนเออลูกชายเพิ่นแน่มันบ่ได้ไปโรงเรียน สามสี่คน กับน้องไผ่ผู้หนึ่ง หน้าให้ใหญ่ ทีนี้นาอันนาตาลีว่าว่านาอันมัดเขาหน้าให้ใหญ่นะพี่น้อง ตัวนานเลยให้บักใหญ่ โอ้ นี่ดิ ให้ที่นาตาลีว่าว่าให้ใหญ่นะ เว้าลงในคลิปโอ้ยเจ็บเด้ เตะต่อเตะต่อเจ็บเด้ ย่างไปพะไปเตะก้อนหินพี่น้องเอ้ยเจ็บจนว่า บ่เตะได้ตาปะแน่เบิ่งกล้อง เจ็บจนว่า จนจากลงเว้าไปพุ่นน่ะแต่โอดเฮาอยู่ในกล้องบ่เว้า <laughs> เจ็บแฮงอีหลีรอพี่น้อง เจ็บมึนยาวๆ เมื่อกี้น้ำหน่อนี่มันมันเป็นก้อนอยู่ในทาง เจ็บ หนึ่ง สอง สาม สามไห่ใหญ่พี่น้องยังสามไห่ใหญ่ ใหญ่โพดใหญ่โพพุ่นน่ะผู้ไห่อยู่ภายผู้ อันนี้ก็ ยาว ก็บ่ได้ฟ้าวดอกพี่น้องเว้าให้ฟังซื่อๆ ฟ้าวไปสิได้อยู่บ้านนอกบ้านนาเกี่ยวไปพี่น้อง บ่ได้เฮาบ่มีอั่นบ่มีเวียกบ่มีงานเนาะ สิไปทางใดก็เกี่ยวข้าวนี่แหละบ่ได้ฟ้าวดอกเว้าให้ฟังซื่อๆว่าอัน มายังเท่าใดหั่นนะ นี่แหละสิเริ่มเกี่ยวให้นี่แหละ อันนี้ก็ให้ใหญ่เติบพี่น้องมณฑลเลย สองไร่อันนี้ผู้ฮอดป่าคือ ทางป่าน่ะมีห้วยนะ แล้วมงนี่แล้วเวิงนี่ กษัตริย์ลงพุ่นแล้วผู้บนป่าพุ่นแล้วป่าทางหน้าพุ่นผู้ อันนั้นก็ให้มันเป็นพาย มักใหญ่ๆก็บ่ได้พาดอกน้องเว้าให้ฟังซื่อๆเว้าเว้าว่ามันยังจักไห้จักไห้นะบอก บอกให้ฟังเว้าให้ฟังพี่น้อง กุกกุงที่นี่ตั้งแต่ นาตรียังน้อยยังบ่เป็นยังยังหมั่นยังยืนอยู่นี่นะ ยังหมั่นยังเกณฑ์อยู่ ก็สิเริ่มเกี่ยวให้นี่แหละ อันด้านใกล้กันนะเพิ่นก็เจ้าแล้วจักแล้วตอนนั้นบ่ฮู้พี่น้อง ก็เจ้าจะไปเกี่ยวไว้แท้พุ่นแล้วแล้ว แต่ข้าวน่ะแล้วพร้อมกันได้ หน้าแต่ละหน้าน่ะบ่ได้เห็นกันพี่น้องเห็นหัว หัวหน้าไผหัวหน้ามันได้ซุมื้อนี่นะ หัว อ้อมไปอ้อมมันมามาใกล้กันบ่ได้งัวควายก็ได้ อ่ะเกี่ยวก่อนพี่น้อง ล่มพี่น้องนี่ก็ได้ล่มบ่แห้งปานใด ใครอยู่มันสูงเพียงเอิกที่พี่น้องพี่นะผู้ เพียงเอิกนาตาลีเลยใครอยู่มันสูงเกี่ยวเฮาเกี่ยวง่ายอยู่ เขาก็งามอยู่ได้ เพียงเอิก มันบ่เจ็บแอวก็ม่วนอยู่พี่น้องเกี่ยวนะ
ลุยลุยลุย
เพียงเอิกนาง ยังอีกผู้หนึ่งพี่น้องลงมาน้ำลังก็มีลูกอ่อนพุ่นน่ะก็ได้
มืด มืดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกต่อไปพี่น้อง บ่ได้ถือขากล้องมามื้อนี้นะ ได้ผักขะแยงพี่น้อง เอามาตากเอามาห่อยไว้ พากันเกี่ยวกันเลยเบิด ถ้าก็แล้วให้หนึ่งก็สิเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง ในกระตาเนี่ยก็ได้ผักขะแยงได้ กับกระติกน้ำ ที่ลงให้นี่ต่อนี่แหละทางหน้านี่แหละกล้องกระชันมือเขาพายกระตา สิพากันนั่งซับเมื่อยอยู่หั่นได้พากันเกี่ยวอยู่ มันก็คืบในพี่น้องมันใครในบ่เมื่อยปานใด ผ่อนเข่ายายอยู่ อากาศครึ้มบ่ฮ้อนอยู่บ่ได้ฮ้อนปานใด เกี่ยวสี่คน หากะเก้าโมงกว่าๆเก้าโมงปลาย
จักหน่อยจักหน่อยเกี่ยวจักหน่อยจะขึ้น
พากันนั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์แล้วก็สิ ลุกไปเกี่ยวต่อให้นี่พี่น้องจังกี่คืน พักเที่ยง พักเที่ยงแล้วก็ลงมาอีกตอนบ่ายพอแหละรุ่นหกโมง ทุ่มหนึ่งจะขึ้นฮอดเฮือนฮอดบ้านฮอดเฮือนพี่น้อง สมัยชาวนาเฮา ก็คือเราทำงานแหละพี่น้องแล้วแต่ผู้เลิกดึกเลิกเว้น ผู้เลิกดึกก็เลิกดึกผู้เลิกเว้นก็เว้นเนาะเลิกเฮ็ดงานคือกัน
นั่งสมอย
นางสาวม้อยก่อนพุ่นน่ะ อยู่ทุ่งอยู่ท่านะลมพัดดีวิวพี่น้อง อยู่กลางทุ่ง คอแหบมันจะเป็นหยัง ป่าถ้ามันเป็นแคมห้วย สิมีเครือมันแซงพี่น้อง มันแซงและเต็มแถวนะแล้วเขา นาตรีว่าสิ พาไปขุดอยู่พี่น้องเลาะนั่นแหละเลาะ เลาะป่าเลาะนั่นแหละมันเป็นตะพังห้วย มีแต่เครือมันแซงฮอดพุ่นละพู้ หากหัวบ่ใหญ่คือบ่อนอื่นบ่อนอื่นหัวใหญ่ คันอยากหัวใหญ่ก็คือซื้อเอาว่าซั่นซะ ถ้าพูดกะ หน้าใกล้กันพี่น้องพากันมัดข้าวเสียๆอยู่สองคนสามคน เขาเจ้าก็มัดแต่ว่าแต่คนหนึ่งสองสามสี่สี่คน เขาเจ้าเพิ่นเอาหมู่เพิ่นมามัดซอยเนาะ หน้าใกล้กาดก็บ่บ่แนมบ่เห็นดอกมันอยู่ไกลพี่น้อง ต่อพี่น้องบัดนี้เช้าเมื่อยพักผ่อนแล้วแล้วแล้วก็ เช้าเมื่อยพักผ่อนแล้วเรียบร้อยแล้วก็เกี่ยวต่อผ่อนเข้านาตรีเนาะ ใหญ่ ต่อจะได้เจ้าก็ขึ้นเมือ พักเที่ยง เจอเขาโลบบ่ลุงปรับ ลุงปรับเจอปรับ อืมสำน้ำไหลเลย นั่งขี้ดงทางพุ่นซะนะ เป็นหมากอยู่เนาะมันหักล้มเนาะ งามนะพี่น้องนะเขางามนะปีนี้นะ
อืม
<laughs> ลงอะไรจิ
ลงมาลง
หึ
ลงโคตร
ลงไทยลงนี้
ลงอยู่ก็ได้นี่ เอาพุ่ง มันไปได้ลงพุ่งก็ได้
จักสิลงทางใด
ที่ลงถกขาอะไรก็ได้
ลงทางพี่ซะนะ หาบ่อนลง อันนั้นเพิ่นเข้าเวียนมันเกี่ยวบ่ได้นะมันไหลเวียน
นั่นแหละนี่
มันโง่
ก้อนเป็นจังหวะ
เออมันล่มเวียนอยู่ หอมยาอันนี้เนาะคือยาหม่อง อืมคะน้ากะสูงโพดพี่น้อง ยังผู้หนึ่งอยู่ห่มพู้น เขาเจ้าปล่อยงัวไปแล้วเขาเจ้าแล้วทางเฮานั้นทันนั้นแล้ว เกี่ยวเขาแล้วก็ลงอาบน้ำห้วยคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้ามีแต่เมฆไหลเป็นกลุ่มเป็นโงนน้องยามนี่ ปลดถุงมือเลยพี่น้องบัดนี้นะ ไปตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกับสิบเอ็ดนาทีเออสิบเอ็ดโมงกับเจ็ดนาทีพี่น้องมันนี่ พอลงหน้าลงหลัง ก็สิพักกันขึ้นพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำพักผ่อนหย่อนแข้งหย่อนขาพี่น้อง ตอนบ่ายจะลงมาใหม่ คือถ้ากินตำบักหุ่งกับกับปูน้อยก่อนนะพี่น้อง นั่งกะสิลงไปล้างมืออยู่น้ำห้วยพอแหละ ให้ใหญ่พี่น้องคอยคอยเกี่ยวคอยกอไปบ่ได้พาวดอกเพราะว่า บ่ได้จ้างคนปีนี้นะ เกี่ยวกันเอง ให้ใหญ่อยู่คนละเจคนสองคนพี่สองคน อันนี้บรรยากาศพี่น้อง คักไป มีทุ่งไร่ทุ่งนามีลมพัดเย็นไม่วอยพี่น้องลมก็พัดมาวอยวอย เริ่มสิหนาวก็หนาวแล้วแหละ แต่เก่านะเฮาเกี่ยวข้าวยังบ่ทันได้หนาวได้ เดี๋ยวนี้เพราะว่าหนาวแล้วพ้อยแต่ว่า ค่ำตะเว็นตกดินโอ้หนาวมาแล้วพี่น้อง มีแต่ใบมันแซง อ่ะเพิ่นลืมขึ้นว่านั่นนะ เจกมีแต่ป่ามันแซงน่ะเนาะ นะใบมันแซงยาวๆนะ เกี่ยวกับเขาเขาพี่น้องผู้ อุ้ยลมพัดคะนา ยายน่ะเพิ่นยังบ่อยากขึ้นอยู่เพิ่นเกี่ยวม่วนเพิ่นยังเกี่ยวอยู่ ไปเด้อ หากระตากับหาผักขะแยงก่อนพี่น้องจักกอกไว้อยู่หม้องใด กระตาแอบมากว่าซั่นซะ ตะกี้แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ถือกระตาไม้ไผ่ก็ใช้คำหมากนั่นแหละพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลังถ้าว่าลืมคำหมากนี่อยู่บ่ได้พี่น้อง กลับไปเอา ถ้าว่าลืมห่อข้าวนี่อยู่ได้อยู่ซอดค่ำเลยเพิ่นว่า ผักขะแยง โอ้ นางสิถือขึ้นไปมันไว้เทื่อว่าจะกินตำกล้วยเท่านี้พี่น้อง ถ่ายคลิปถ่ายคลิป กระตาหนึ่ง อือฮึ ยาดีกระเพาะก็ถือมานำได้ คลินิก คลินิกเคลื่อนที่ น้ำก็กระดิกไผกระติกมัน ยาก็ยกโลดพี่น้องบ่ได้ยากใด เฮาสิยัดลงกระตาได้นี่นะโอ้ยยัดบัดนี้อุ้มเอาพี่น้องอุ้มเอา อายาน่ะก็อุ้มมาก็แยง ฮะ ของเจ้าคือยังอ่อน เออ โอ้ยลืมพี่น้องนึกว่าปิดกล้องมาใส่หน้าใส่หลังขอโทษขออภัย ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆว่าสิลงน้ำห้วยว่าสิลงไปล้างมืออยู่ห้วยบ่ลงดอกพี่น้องมัน มีแต่น้ำพี่หมอกไปบ่ทันไปบ่ได้ พ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า ขึ้นกินข้าวเที่ยงก่อน